โปรดประทานทิพย์อาหารเลี้ยงวิญญาณข้า เหมือนได้ทรงหักขนมให้เหล่า ประชา ข้าได้พบพระเยซู ในพระคัมภีร์ จิตข้าขอพึ่งพระองค์ผู้ทรงชีวี ขอพระองค์อวยพระพรความจริงแก่ข้า เหมือนอวยพระพรอาหารที่ฟัง คงคา ให้ข้ารับพรอันใหญ่ โซ่ตรวนหลุดหาย แล้วพระผู้ไถ่ทรงให้มีความสุขใจ โปรดสอนให้คงชีพอยู่เพื่อพระองค์เจ้า เหมือนกับเหล่าศิษย์ในครั้งสมัยโบราณ การรบมีชัยของข้า ได้สิ้นสุดลง ข้าจะได้เห็นพระองค์ผู้ทรง พระชน